มาระโกบทที่2ข้อ10ถึง11บอกว่าทั้งนี้เพื่อให้พวกท่านรู้ว่าบุตรมนุษย์มีสิทธิอำนาจในโลกที่จะให้อภัยบาปได้พระองค์จึงตรัสสั่งคนง่อยว่าเราสั่งท่านว่าจงลุกขึ้นยกแคร่แล้วกลับไปบ้านของท่านในหนังสือมาระโกบทที่2นี้มีชาย4คนแบกเอาผู้ชายคนหนึ่งซึ่งเป็นอัมพาตนั้นมาหาพระเยซูพระเยซูพูดกับผู้ชายคนนี้บอกว่าความบาปของเจ้าได้รับการให้อภัยแล้วแต่ว่าพวกนักศาสนาในยุคนั้นรู้สึกไม่พอใจและเริ่มบ่นบอกว่าพระเยซูเป็นใครเล่าถึงได้มาบอกว่าให้อภัยบาปมีพระเจ้าเท่านั้นไม่ใช่หรือที่ให้อภัยบาปได้พระเยซูถูกท้าทายโดยนักศาสนาเหล่านั้นพระเยซูตอบบอกว่าความบาปของเจ้าได้รับการให้อภัยแต่ไม่พอพระองค์หันไปหาคนที่เป็นอัมพาตบอกว่าเจ้าลุกขึ้นมาเพื่อจะพิสูจน์ว่าพระองค์เป็นพระบุตรของพระเจ้า และคนนั้นก็ลุกขึ้นมาจริงๆพวกนักศาสนาเหล่านั้นคงตกใจเกือบจะเป็นลมพระเยซูให้อภัยบาปผู้ชายคนนั้นและยังทำการอัศจรรย์ให้ศัตรูที่มาต่อว่าพระองค์รู้ว่าพระองค์เป็นพระบุตรของพระเจ้าโดยรักษาเขาให้หายเมื่อคนอื่นมาพยายามโจมตีท่านแกล้งท่านด่าท่านทำให้ท่านไม่สามารถเจริญได้พี่น้องพระเจ้าเห็นทุกสิ่งทุกอย่างได้ยินทุกสิ่งทุกอย่างและพระองค์จะทรงทำการอัศจรรย์เลื่อนขั้นขึ้นและทำให้ท่านมีพระพรอย่างอัศจรรย์อย่างที่เกินความเข้าใจให้เราร่วมใจกันอธิษฐานข้าแต่พระบิดาเจ้าเราขอบพระคุณพระองค์ที่พระองค์นั้นยิ่งใหญ่กว่าความยากลำบากปัญหาที่ก็มาประทังในชีวิตของเราที่เรากำลังประสบอยู่ขอบคุณพระองค์ที่พระองค์อนุญาตให้คนบางคนมาโจมตีเราต่อว่าเราเหมือนกับที่พวกชาวศาสนาเหล่านั้นผู้นำศาสนาเหล่านั้นต่อต้านพระเยซู และเรารู้ว่าที่เขามาต่อต้านเรานั้นเป็นการเปิดประตูให้ชีวิตของเรานั้นสูงขึ้นกว่าเดิมที่จะอนุญาตให้พระองค์ทำการอัศจรรย์ ให้พวกเขารู้ว่าพระองค์ยิ่งใหญ่และพระองค์สามารถอวยพรพวกเราได้เกินความเข้าใจเราจะไม่ต่อสู้พวกเขาเราจะไม่ต่อต้านพวกเขาเราจะไม่แก้แค้นใครทั้งนั้นที่เขามาพูดจาว่าเราแต่เราเชื่อว่าพระองค์เป็นพระเจ้าที่เห็นและได้ยินทุกอย่างที่เกิดขึ้นในโลกนี้และพระองค์จะอวยพรพวกเราขอบพระคุณพระองค์ที่พระองค์อวยพรพี่น้องในนามพระเยซูคริสต์เอเมนพระเจ้าอวยพรครับ เราพบกันในคำสอนอื่นๆนะครับอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดไลค์และกดกระดิ่งนะครับ รักพี่น้องครับ